สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทัด JT ฟาร์มครับผม พี่น้องกับมื้อนี้นี่ เราจะมาเอา หญ้าเนเปียไปเฮ็ด อาอาหารนกกระจอกเทศของเฮาครับผมนี่ ก็ปลูกไว้อยู่ประมาณ ประมาณบ่ถึงสิบข้องครับพี่น้องตัวงามครับครับผมเพราะว่าเอาอ่าขี้นกกระจอกเทศครับผมนี่ขี้นกกระจอกเทศอยู่ในกอกเฮานะ เอาไปอ่าเป็นปุ๋ยครับผมบ่เคยใส่ปุ๋ยยูหรอกยูเรียหรือว่าปุ๋ยอิหยังหรอกครับผมแค่ใส่อ่านี่ครับขี้นกกระจอกเทศใส่โอ้งามครับพี่น้อง มันสามเมตรสี่เมตรผลมั้งครับนี่ มาสองเมตรกับประมาณหัวนกเนาะ อันนี้ซัดเลยสูงหัวนกอีกเครื่องก็เครื่องสี่เมตรกว่าครับผมหญ้าในเปียนี่เขาก็จะตัดเอาครับผมพี่น้องเดี๋ยววางใดผมตัดใส่รถแล้วแล้วก็ถ่ายไม่ก็ได้ผมมีคนถ่ายให้ครับผมเดี๋ยวจะ อ่าพาเฮ็ดวิธีการอ่าพาเฮ็ดอ่าอาหารนกกระจอกเทศนกตัวใหญ่ครับผมว่าเฮาเฮ็ดแบบใดอยู่ฟาร์มเฮาจัดการแบบไหนครับผม ครับผมมาต่อกันครับพี่น้องเอาได้ขาตั้งกล้องแล้ว นี่ ส่วนประกอบ อ่าหลังจากที่ตัดหนาหญ้ามาแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นหญ้าที่เฮาบดเรียบร้อยแล้วเห็นบ่ครับผม หญ้าในเปียแก่ที่บดเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ครับ หนึ่งลังโฟมครับพี่น้อง พูดอ่ะแก่บ่ครับเบิ่งเลย <laughs> หมดยางแก่เลยครับ อันนี้คือการบดออกมาแล้วครับ อันนี้จะเป็นอ่า ข้าวเม็ดลีบครับจากโรงสีครับผมเป็นผู้ใดมีโรงสีได้เปรียบเด้อพี่น้องอืมได้เปรียบเพราะว่าข้าวเม็ดลีบห้องบ่ติ่งครับ ใส่ลงไปครับ อันนี้คือข้าวเม็ดลีบครับผม อันนี้ก็จะเป็น อาหาร ที่เหลือจากหมู่บ้านครับบ่ทิ้งครับพี่น้องเอากลับมา ใส่เป็นส่วนประกอบอีกครับผมไว้ผสม ผสมอีกคือเก่าครับพี่น้องนี่เห็นว่า นี่ครับ อาหารกินมาเบิดเอากับตากลับขึ้นมาคือเก่าครับ โอ้ย ตกใจ พี่น้องมันจะเตะ ไม่เอา ชบาให้ครับผมพี่น้อง พอชบาเนี่ยบ่ไหวครับผมแต่ละมือเนี่ย ขนาดก้มลงครับปานใดยังสิเตะก้นนะครับ ที่เผลอได้ครับนกกระจอกเทศเพราะมันธรรมดา อันนี้ก็ได้ได้ประเทศนี้ก็ ที่ผสมนี่ครับผม ห้ามเมากับผสมอีกครับมันจากสองตักถึงสามตักครับผม ดูส่วนประกอบครับโอ้ นี่ครับ ให้เลยซองนี่สามตักครับผม อันนี้เป็นส่วนประกอบที่เขาจะบดครับผมที่นี่ก็ อาหารเสริม อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับผม นี่เป็นพี่มิครับผมเป็นวิตามิน A B C D E F G H I J K L <laughs> บอเรียนครับพี่น้องเป็นวิตามินอ่า ร่วมครับผมสำหรับสัตว์ปีกครับผมซองสีแดงเลยพี่น้องบ่บอกยี่ห้อหรอก ซองสีแดงไปดูเลย อยู่นี่ใส่เป็นปลาป่นครับผม ปลาป่นพร้อม เพื่อที่จะให้ มีโปรตีนครับผมนี่ โปรตีนจากเปลือกหอยโปรตีนจากปลาครับผม แล้วก็ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ขาดบ่ได้ก็คันมีก็ให้บ่มีก็บ่ให้ครับผม อันนี้คือเปียกเปลือกหอยทะเลครับผม เปลือกหอยบด ครับ ที่นี่เฮาก็ติผสมเข้าหากันเลยครับพี่น้อง คือส่วนประกอบส่วนผสม ให้เบิดแล้วเอ้า ทางคนก็สิถามว่า อ่าที่มิกที่ผมให้นำเป็นนี่ยังวะติ นี่ครับก็ อ่ะ บ่บอกยี่ห้อดอก มันนี่ครับผม นี่ อันนี้แหละที่ผมใส่ประจำอยู่ฟาร์มครับผม ผมมีส่วนใดส่วนเสียอย่างแต่ว่าอยากเป็นการสนับสนุนกับมาครับ JT ฟาร์มรับคือเก่าครับนี่ ให้ประจำครับ ส่วนประกอบ ไว้ผสมให้นกกินครับพี่น้องลองไปหาเบิ้งครับ ซองสีแดงซองสีแดง ซองร้อยกว่าบาทครับผม ที่นี่เฮากับผสมกันเลยครับพี่น้อง ผสมแล้วบ่แม่นให้กินเลยได้ครับเบิ้งดู <laughs> เบิ้งเปลือกปุ่นน่ะ เฮามีเครื่องบดครับพี่น้อง เจติฟาร์มเฮามีเครื่องบดเนาะเฮาก็ สิไปบดอีกรอบนึงครับพี่น้อง เพื่อที่จะให้ ส่วนผสมน่ะให้นกได้กินง่ายเพราะว่า วันนี้ใช้เป็นหญ้าแก่ครับผม พอปกติจะใช้แค่อ่า รุ่นประมาณสี่สิบมือสามสิบสี่สิบมือครับ เดี๋ยวก็ต้องบดแต่พอดีก็ ช่วงนี้หญ้าเบิดเนาะอืม เรื่องสีแรงหนาว หญ้าก็บ่มี เราก็เลยต้องเอาหญ้าแก่มาให้นกกินครับ จากการให้นกกินเฮาก็ บ่ได้ทำความสะอาดครับผม อันแก่ใบ ใบแก่ติดอยู่ก็บ่ออกครับก็ ปั้นเข้าหากันเลยครับก็คือว่า บดก้อนไอ้ซับก้อนครับผม ซับแล้วก็คือเข้าเครื่องบดอีกที่หนึ่งครับ คันเข้าเครื่องบดแล้วมันก็ดี มันก็สิออกมาแบบว่า อ่า ออกมาแบบละเอียดเลยครับ อืม ทีนี้เราก็จะเอาเข้าเครื่องบดครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับเดี๋ยวครับผมมาต่อครับผมนี่ นี่ครับเป็นส่วนประกอบที่เราเฮ็ดเรียบร้อยเราผสมเรียบร้อยแล้วครับลอกเข้าเครื่อง เครื่องบดครับผมเอ้ยเครื่อง เครื่องเฮ็ดให้มันละเอียดแหละครับผมเขาเอิ้นว่าเครื่องอัดอาหารเนาะแต่ว่าก็มาเฮ็ดเป็นเครื่องบดครับนี่ ได้ซี่คู่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ เครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนี่เอาเทลงนี่เขาก็จะบดอัดออกมาแล้วก็สิ ออกมาตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นเครื่องซับครับผมนี่เครื่องซับที่ทางฟาร์มเฮาซับ หญ้าไว้ ซับซับไปจากที่ว่าแก่ๆจังซี่เอาบัดนี้นี่นี่ครับเอาไปใส่ไว้เลยครับผมนี่จังซี่ ทึบ ได้เวลานั้นเขาก็จะบดอัดลงนี่ครับผมนี่ ซับหญ้าแก่แล้วก็ไปบดอัดอีกที่หนึ่งครับผม ก็ถามว่าหลายขั้นตอนบ่ก็ ก็ถือว่าหลายครับแต่ว่าก็ดีสำหรับนกเวลากินอาหารครับมันก็สิ มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับผมก็คือ ได้ได้หลายอย่างครับเอา ลองบดให้เบิ่งครับผมพี่น้อง ตั้งกล้องไว้จังซี่ล่ะสิเหลือเห็นบ่ อ่าบางที่ผมอาจจะต้องยืนบังนะจักหน่อยเด้อพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับผม ครับเดี๋ยวบดให้เบิ่งครับผม ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ เป็นไรครับพี่น้อง จาก จากแบบนี้ครับผมจากแบบนี้ กลายมาเป็นแบบนี้ครับนี่โอ้โห นี่ครับแกนี่นะครับเฮาบดออกมาเราก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเฮาเอาไป อ่าผสมกับหัวอาหารครับที่นี่ ครับผม นี่ครับ อ่าเอา <coughs> บดไปแค่สองถังสีครับ เพราะว่ากันบดสีสีถังถังสีมันจะหลายเกินไปครับ เดี๋ยวนกกินมาเบิดเดี๋ยวมันจะเสียของสเปาครับผม นี่ <coughs> เป็นการผสมอาหารครับนี่ เอาได้ส่วนประกอบแล้วอันนี้ก็มีสารอาหารอยู่แล้วครับผมโปรตีนนี่ยังก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องเพิ่มอีกคือเก่าก็คือ วัตถุดิบที่เรามี ที่ฟาร์มเรามีประจำเลยก็คือลำครับผม เติมลงไปครับ อีกสามตักครับพี่น้อง เพื่อประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงครับพี่น้อง ที่นี่ก็ ครับบ่ได้หัวอาหารไก่ไข่ครับผมสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้องใส่ครับผม อันนี้ก็ตักหนึ่งก็อยู่ประมาณโลหนึ่งครับผม นี่ครับ เต้าหนึ่งเขาก็จะให้ประมาณนี้ครับสองตัก อันนี้หัวอาหารอ่าโปรตีนสิบสี่ครับ สองตักที่กันครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม บางคนว่าอู้ กินมือละสิบโล เอาเงินใส่สนาซื้อหัวอาหาร นี่แหละครับ JT ฟาร์มเขาก็ ลดต้นทุนในการเลี้ยงก็คือใส่ อาหารประมาณนี้ครับผม อ่าพี่หมีเข้ากับใส่อย่างเขาใส่เบิดแล้ว <coughs> ส่วนประกอบอาหารอย่าง ตัวหลักๆสำคัญเขาก็ใส่เรียบร้อยแล้วเขาก็แค่ผสมกันครับผม นี่ครับ ผสมกันก็ยัง กรรมกรผสมปูนนะครับผม ผสมให้เข้ากัน ใส่ขาดดีอย่างหนึ่งครับมันดึงง่าย มันมีช่องลมพร้อมก็เลย อ่า เป็นการแบบผสมเราเข้าเร็วดีครับ <coughs> นี่ครับ จากงานนี่เปีย ขี่ให้ขี่ให้ก็กลายมาเป็นอาหารนก เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ โอ้สารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ครับผม นี่ครับ มีหัวอาหารมีอาหารไก่ไข่ มีอาหารไก่ไข่มีหัวอาหารมีโปรตีนมีฟีมิกมีปลาปงปลาป่นคือผสมมาเรียบร้อยครับนกกระจอกเทศกินไปก็คือย่อยได้ง่ายสบายเลยครับผม ที่นี่เฮาก็จะให้พ่อชบาเฮากินครับผม บุษบามา บุษบาเร็ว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  สิเตะอย่างเดียวครับ ตัวปูเนี่ยอันตรายครับปูดปูดปูด สิเตะโอ้ ตัวเขาอยู่ในขอกห้องประตองยันครับพี่น้อง นี่เฮาหยิบไป ให้ฟัง ฟังข้างในแม่พันธุ์กินอีกครับ อืม แต่ประมาณนี้ที่เหลือนี่จะเป็นอาหารนกน้อยครับพี่นี่ อาหารบ่แม่นนกน้อยครับนกขุน เอ้ย ว่าเบ็ดนกเจ็ดเดือน เรื่องถึงปีครับ เฮาก็ใส่ตัวเก่านั่นแหละแต่ว่าเฮาก็สิ เพิ่มอาหารเข้าไปอีกครับผม คืออาหาร อ่าไก่ครับผม สูตรเม็ด เพิ่มให้เล็กน้อยอีกครับผม ซุปนกเผือกของเรา อันนี้เป็นอาหารนกน้อยครับพี่น้อง นกน้อยเจ็ดเดือนกับห้าเดือนของห้อง แต่รุ่นหนึ่งเดือนสองเดือนห้องก็ ให้อีกตัวหนึ่งครับผม ให้เป็นตัวน้อยๆก็คือ หญ้าสับครับแต่ว่าเป็น เป็นเนเปียที่ประมาณอายุแค่ แค่พอถึงสามสิบมือครับเนเปีย นี่ครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับนี่ อาหารรุ่นเจ็ดเดือนครับ โอเคครับพี่น้อง เอาอีพีนี้ฝากไว้สำนี้แหละการเลี้ยงนกกระจอกเทศบ่ได้ยากครับผมว่าจะมีเวลาจัดการหรือว่าเฮาเลี้ยงนิดหน่อยเอาคุณภาพก็ได้ครับผมบ่แม่นว่าเลี้ยงหลายกับปริมาณอย่างเดียวกับหัวอาหารบ่ถึงโปรตีนบ่ถึงกับนกกับไข่บ่ดีครับ ไข่บ่ดีคือกันครับแต่ว่าคันเป็นอ่า เลี้ยงน้อยโปรตีนถึงหัวอาหารถึงหญ้าถึงการระบบขับถ่ายพื้นที่คอกดีก็คือมีใช่ไปก่อครั้งหนึ่งครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม อยากได้นกน้อยโทรมาครับมีครับผม